อาวุธอีกหนึ่งไอเทมสำคัญที่เป็นพระเอกหลักภายในเกมแนวต่อสู้ Hack and Slash ที่จะทำให้ผู้เล่นนั้นสามารถร่ายรำคอมโบใส่เหล่าศัตรูได้อย่างเฉิดฉาย รวมไปถึงมีสไตล์เป็นของตัวเอง แต่เพื่อนๆรู้ไหมล่ะครับว่าดาบปีศาจที่เป็นอาวุธหลักของเหล่าตัวเอกภายในจักรวาล Devil May Cry นั้น มีที่ไปที่มายังไง รวมไปถึงมีพลังอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้ทางทีมของ Anidex Play จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับดาบปีศาจทั้ง 3 เล่มของ Spada กันครับ แน่นอนแหละครับว่าตามชื่อคลิปกันแล้วเนี่ยดาบของ Spada ผู้กอบกู้นั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นอาวุธชิ้นหลักชิ้นสำคัญนะครับที่เหล่าตัวเอกจากเกม Devil May Cry นั้นไม่ว่าจะเป็นตัวของดันเต้เองหรือแม้กระทั่งพี่ชายฝาแฝดของเขาอย่างตัวของ vergil ก็ต่างใช้ดาบพวกนี้กันทั้งสิ้น แต่เพื่อนๆนะเคยสงสัยกันหรือเปล่าล่ะครับว่าดาบเหล่านี้นั้นจะมีที่ไปที่มาเป็นยังไง รวมไปถึงมันนั้นเนี่ยมีเรื่องราวต้นกำเนิดมีความสามารถอะไร และกว่าที่มันจะมาอยู่ในมือของดันเต้แล้วก็ vergil มาเนี่ยจะต้องผ่านเรื่องราวอะไรกันมาบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆไปดูตั้งแต่เรื่องราวต้นกำเนิดของดาบนี้กันเลยครับว่ามันมีที่ไปที่มากันยังไง ถึงแม้ว่าในเกม Devil May Cry นั่นเองครับจะมีอาวุธอยู่หลากหลายประเภทมากมาย แต่เรานั้นเนี่ยก็อยากจะหยิบยกนะครับดาบที่อยู่ใน story เรื่องราว อันเป็นแกนกลางหลักของเกม Devil May Cry นะครับมาเพื่อนๆได้รับรู้กันก่อน ไว้เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธจากเกม Devil May Cry เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเรากันมาเพิ่มเติมได้นะครับหรือใครนั้นอยากฟังตัวละครจากเกมไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้วยเช่นกันครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และไปดูกันเลยกับเรื่องราวของดาบปีศาจทั้ง 3 ของ Spada ครับ เรื่องราวเริ่มต้นของดาบเหล่านี้นั้นมาจากชายผู้ได้สมญานามว่า The Legendary Dark Knight Spada ครับ โดยเขาคนนี้ก็คือปีศาจตนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในโลกปีศาจนี่แหละ แต่ Spada นั่นเองครับมีความสามารถพิเศษที่แตกต่างจากปีศาจตนอื่นอยู่นิดหน่อย ตรงที่ตัวของเขานั้นเนี่ยจะมีความสามารถในการใช้อาวุธต่างๆ ได้อย่างเชี่ยวชาญ และด้วยความเก่งกาจนั้นมันเลยทำให้เข้าตาของราชาปีศาจในตอนนั้นอย่างมุนดัสเข้า เลยทำให้ตัวของ Spada นะครับกลายมาเป็นอัศวินมือขวาของมุนดัสไปในที่สุด แต่แล้ววันหนึ่งนั่นเองครับมุนดัสก็ได้มีแผนที่จะผนวกรวมโลกมนุษย์แล้วก็โลกปีศาจเขาด้วยกัน เพื่อที่ตัวของเขานั้นหวังว่าจะกลายเป็นผู้ปกครองโลกที่แท้จริงนั่นเองครับ นั่นเลยทำให้เกิดสงครามขึ้นระหว่างโลกปีศาจและโลกมนุษย์ แน่นอนว่าฝั่งมนุษย์นั้นเนี่ยแทบจะต่อกรกับเหล่าปีศาจไม่ได้เลย กลายเป็นว่าสงครามในครั้งนั้นเหล่ามนุษย์ก็กลับกลายเป็นฝ่ายที่ถูกเข่นฆ่าอยู่ฝ่ายเดียว นั่นจึงทำให้ตัวของ Spada ที่มีจิตใจดีและมีความเมตตาแตกต่างจากปีศาจตนอื่น ได้ตระหนักว่าสิ่งที่พวกเขาทำกันอยู่นั้นมันไม่ถูกต้อง และทำให้ Spada นะครับตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะช่วยเหลือมนุษย์ และทำการหักหลังพวกปีศาจเป็นในที่สุดสปาด้านะครับได้ทำการเข้าต่อสู้กับขุนพลปีศาจต่างๆนานา จนสามารถฝ่าฟันเข้าไปถึงตัวของมุนดัสได้ในที่สุดก่อนที่ทั้งสองคนนั้นจะได้เข้าต่อสู้กัน ซึ่งผลลัพธ์ก็ออกมาเกินคาดกันเลยล่ะครับ เพราะขนาดราชาปีศาจที่น่าจะมีพลังแข็งแกร่งมากๆ ก็ยังพ่ายแพ้ต่ออัศวินปีศาจอย่างตัวของสปาด้าลง และทำให้มุนดัสนั้นถูกผนึกเอาไว้ในที่สุด หลังจากที่เอาชนะราชาปีศาจลงไปได้แล้วสปาด้าก็ได้เดินทางมาที่โลกมนุษย์ และได้ไปยังหอคอยเมนเทนิกรู สถานที่ที่เป็นประตูทางเชื่อมโลกปีศาจ โดยตัวของเขานั้นหวังว่าจะปิดผนึกทางเชื่อมประตูนี้เอาไว้ สปาด้านั้นนะครับจึงได้ใช้เลือดของตัวเองที่มีพลังปีศาจสถิตอยู่ และเลือดของนักบวชพรหมจรรย์ซึ่งก็คือบรรพบุรุษของเลดี้นะครับรวมเข้ากับดาบของเขาและสร้อยคอเครื่องราง ในการเป็นกุญแจที่ผนึกประตูนี้ลง เมื่อประตูมิตินั้นถูกผนึกสำเร็จตัวของสปาด้าก็ได้ทำการจับเหล่าปีศาจที่แข็งแกร่งมาผนึกไว้ในหอคอย เพื่อให้เป็นผู้เฝ้าประตูและคอยกำจัดผู้ที่บุกรุกเข้ามาในหอคอยนั่นเอง หลังจากที่สปาด้านั้นจัดเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเขาจึงได้ตัดสินใจสร้าง Devil Arm หรืออาวุธปีศาจขึ้นมาครับเพื่อที่จะได้แบ่งพลังของมันออก และจะได้ไม่มีใครสามารถครอบครองพลังจนสามารถเปิดประตูสู่โลกปีศาจได้อีก นั่นจึงทำให้เกิดดาบปีศาจทั้ง 3 เล่มของสปาด้าขึ้นมา นั่นก็คือ Forge Edge หรือดาบสปาด้าดาบที่มีพลังของสปาด้าสถิตอยู่มากที่สุด และมันก็ถูกใช้ในการผนึกประตูโลกปีศาจต่อมาก็คือริเบเรียนที่ตัวของดันเต้ใช้และท้ายที่สุดก็คือยามาโตะดาบที่ตัวของ vergil ใช้นั่นเองครับ แต่ไม่นานตัวของสปาด้าก็ได้รู้ว่าเมืองฟอร์จูน่าเองเนี่ยก็มีประตูสู่โลกปีศาจปรากฏอยู่ด้วยเช่นกัน นั่นจึงทำให้ตัวของสปาด้านั้นได้เดินทางไปยังเมืองฟอร์จูน่าและได้ทำการใช้พลังของดาบยามาโตะในการปิดผนึกประตูมิติลงได้สำเร็จ และด้วยการกระทำครั้งนั้นของเขามันก็ทำให้ผู้คนนั้นต่างสรรเสริญเขาและเรียกเขาว่า The Legendary Dark Knight Spada นั่นเองครับ ซึ่งก็มีอยู่หลายคนมากๆเลยนะที่นับถือตัวของสปาด้าที่เป็นผู้กอบกู้โลกเอาไว้ จนเปรียบเสมือนว่าเขานั้นกลายเป็นเทพเจ้า และคนกลุ่มเหล่านั้นเนี่ยก็ได้รวมตัวกันครับจนได้ทำการเกิดลัทธิที่ชื่อว่า The Order of Sword ขึ้นมาที่ได้ปรากฏตัวออกมามีบทบาทใน Devil May Cry ภาค 4 นั่นเอง หลังจากเหตุการณ์ปิดผนึกประตูมิติที่เมืองฟอร์จูน่าลง ตัวตนของสปาด้าก็ได้หายไปอย่างลึกลับจากหน้าประวัติศาสตร์จนกระทั่งกาลเวลานั้นได้ล่วงเลยผ่านมายาวนานกว่า 2,000 ปี เรื่องราววีรกรรมของสปาด้านั้นก็ได้เริ่มเลือนหายไปจากความทรงจำของผู้คนครับ จากตำนานที่ทั่วโลกนั้นต่างกล่าวขาน ตอนนี้เหลือเพียงคนกลุ่มเล็กๆเท่านั้นที่เชื่ออยู่และรับรู้ถึงเรื่องราวของสปาด้าแต่นั่นก็ไม่สำคัญต่อตัวของสปาด้าอีกต่อไป เพราะหลังจาก 2,000 ปีนั่นเองครับเขาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งที่เมืองเลสเกรฟก่อนที่จะได้เข้าพบกับอีวาหญิงสาวชาวมนุษย์ที่ตัวของสปาด้านั้นตกหลุมรัก และทั้งสองคนก็ได้ตกลงใช้ชีวิตร่วมกันในที่สุด ไม่นานอีวานั้นก็ได้ให้กำเนิดลูกชายฝาแฝดขึ้นมา เดี๋ยวพวกเขาก็คือ vergil และดันเต้ครับ เด็กทั้งสองคนนั้นเติบโตขึ้นมาอย่างอบอุ่นภายใต้ครอบครัวอันสุขสันต์แต่แล้วตัวของสปาด้าก็ได้หายไปอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้ถึงแม้จะไม่มีอะไรมายืนยันก็ตาม แต่ตัวเกมก็แอบบอกเป็นนัยยะ รวมไปถึงทฤษฎีให้เหล่าแฟนๆนั้นตั้งขึ้นมา ก็เชื่อได้ว่าตัวของสปาด้านั้นน่าจะได้เสียชีวิตลงไปแล้ว ด้วยเหตุผลบางอย่างครับ ซึ่งก่อนที่เขาจะหายตัวไปสปาด้าเองก็ได้มอบดาบอีก 2 เล่มที่เหลืออยู่ให้กับลูกๆของเขาเอาไว้ด้วย โดยดันเต้นั้นได้รับลิเบเรียนไป ส่วนตัวของ vergil ก็ได้รับดาบยามาโตะมานั่นเองครับ เอาล่ะ และนี่ก็คือข้อมูลที่ไปที่มาของดาบสปาด้าแหละครับ จนกระทั่งพวกมันนั้นได้ตกมาอยู่ในมือของดันเต้และ vergil นะ ทีนี้เนี่ยเราไปดูกันครับว่าดาบแต่ละอันนั้นมีความสามารถอะไรกันบ้าง รวมไปถึงมีบทบาทอะไรสำคัญกันต่อไปนะ
Okay, you get some rest.
เริ่มแรกกันเลยล่ะครับมันก็คงจะเป็นดาบ Forge Edge นั่นแหละ อย่างที่บอกเลยครับว่าดาบนี้นั้นมีพลังของสปาร์ดาสถิตอยู่อย่างมากที่สุด น่าจะเป็นเพราะดาบเล่มนี้นั้นเป็นดาบติดตัวที่สปาร์ดานั้นใช้มาตลอดอยู่ด้วย ซึ่งว่ากันว่าดาบเล่มนี้นั้นมีพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆ ชนิดที่ว่าปีศาจตนไหนนั้นได้ครอบครองมัน ดาบก็จะมอบพลังให้ และอาจจะมีอำนาจเทียบเคียงเทพเจ้าได้เลยล่ะครับ เพราะความแข็งแกร่งนี้เอง ดาบ Forge Edge เลยถูกหมายตาจากวายร้ายอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นตัวของอาคัมในภาคที่ 3 หรือแม้กระทั่งในภาคที่ 4 เอง พวกลัทธิ The Order เองก็ต้องการดาบปีศาจพวกนี้เช่นกัน โดยมันนั้นเนี่ยได้ปรากฏครั้งแรกออกมาใน Devil May Cry ภาคที่ 1 ครับ แต่ถ้าจะให้นับไทม์ไลน์กันจริงๆ มันนั้นก็จะปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในช่วงการต่อสู้ระหว่างอาคัมและดันเต้ เพราะเจ้าอาคัมนั้นมันตั้งใจจะครอบครองดาบ Forge Edge เพื่อครอบครองพลังนั่นเอง จนกระทั่งอาคัมนั้นถูกปราบลงไปแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นการต่อสู้ของ vergil และดันเต้ โดยที่ตัวของ vergil เองเนี่ยก็แอบจะหวังนะครับที่จะครอบครองดาบ Forge Edge เพื่อที่จะครอบครองพลังเหมือนกัน แต่ดันเต้เนี่ยพี่แกก็ไม่ยอมล่ะทำให้ทั้งสองพี่น้องเนี่ยจึงเข้าห้ามหันต่อสู้ แน่นอนว่ากลายเป็นดันเต้แหละครับที่เป็นฝ่ายชนะไป จึงทำให้ดาบ Forge Edge นั้นตกไปอยู่ในมือของดันเต้ในที่สุด หลังจากที่ตัวของดันเต้นั้นได้เข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ที่เกาะมันเล่แล้ว โดยมีทริสเป็นคนนำตัวของดันเต้ไปทำภารกิจที่ว่าจ้างในครั้งนี้ ซึ่งการเดินทางนี้เองครับตัวของดันเต้ก็ได้เลือกที่จะพบดาบ Forge Edge ไปครับ ซึ่งที่นั่นดันเต้ก็ได้ทำการต่อสู้กับอัศวินปีศาจอย่าง nero แองเจโลหรือคือ vergil ในร่างที่ถูกมุนดัสควบคุมนั่นเอง หลังจากที่ดันเต้เอาชนะ nero แองเจโลไปได้เขาก็ได้พบเข้ากับสร้อยคออีกส่วนหนึ่งที่อยู่กับ vergil และสร้อยคอนั้นก็เปรียบเสมือนเป็นกุญแจที่เอาไว้ปลดผนึกพลังที่แท้จริงของดาบ Forge Edge ออกมา นั่นเลยทำให้รูปร่างที่แท้จริงของดาบนั้นได้ปรากฏขึ้น และมันก็มีชื่อว่าดาบปีศาจแห่งสปาร์ดานั่นเองครับ เมื่อผ่านเหตุการณ์ครั้งนั้นจนทำให้ดาบ Forge Edge กลายเป็นดาบสปาร์ดาแล้ว มันนั้นก็มีลักษณะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะ ซึ่งแบบเดิมของดาบนั้นจะเป็นดาบสไตล์ตะวันตก เป็นดาบสองคมนะครับ คล้ายกับดาบอัศวินทั่วไป แต่เมื่อปลดผนึกออกแล้วตัวดาบกลับกลายเป็นดาบคมเดียวขนาดใหญ่ รวมไปถึงมีส่วนประกอบที่ดูคล้ายกับสิ่งมีชีวิตติดอยู่ที่ตัวของดาบอีกด้วย นอกจากนั้นตัวของดาบเนี่ยก็ยังสามารถกางออกมาและกลายเป็นเคียวได้อีกครับ เรียกได้ว่าดูทรงพลังสุดๆ สมกับเป็นสุดยอดอาวุธของสปาร์ดากันเลยล่ะ ซึ่งตัวของดันเต้เองนะครับก็ได้ใช้ดาบเล่มนี้เอาชนะมุนดัสลงไปได้ในการต่อสู้บนเกาะมันเล่ แต่กว่าที่เขานั้นจะสามารถปราบราชาปีศาจลงได้ก็ต้องแลกมาด้วยกับการจากไปของทริสทำให้หลังจากการต่อสู้จบลงดันเต้เองนะครับก็ตัดสินใจจะใช้ดาบสปาร์ดาที่เปรียบเสมือนพ่อของเขา รวมไปถึงสร้อยคอที่เปรียบเสมือนตัวแทนของแม่วางไว้ที่ร่างของทริสเพื่อทำการไว้อาลัยให้กับเธอครับ ซึ่งก็ต้องขอบอกกันไว้ก่อนเลยนะว่าทริสนั้นเป็นปีศาจจำลองที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยมุนดัสและเธอนั่นเองเนี่ยก็ได้ถูกสร้างให้มีหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกับแม่ของดันเต้ครับและด้วยความเสียสละของเธอมันเลยอาจจะทำให้ดันเต้มีความรู้สึกเสียใจกับการจากไปของเธอ แต่ภายหลังจากที่ได้พบว่าตัวของทริสนั้นยังไม่ตาย ท้ายที่สุดแล้วดันเต้ก็เลยมอบดาบสปาร์ดาไว้ให้ทริสเอาไว้ใช้ในการต่อสู้ ซึ่งเรานั้นจะได้เห็นชัดๆในภาคที่ 5 ครับว่าตัวของทริสเองก็จะพบดาบสปาร์ดานี้เข้าไปทำการต่อสู้กับยูริเซนก่อนที่ดาบนั้นจะถูกดีดปลิวหายไปครับ ซึ่งภายหลังมันก็จะไปอยู่ในมือของดันเต้อีกครั้งและกลายเป็นพลังใหม่ให้กับเขา แต่เดี๋ยวตรงนี้นั้นเราจะมาเล่าอีกทีในส่วนของดาบริเบเรียนนะ เพราะว่ามันจะมีบางส่วนที่เชื่อมโยงกันอยู่ ครับ
I've been stabbed and jabbed by a number of
นอกจากนี้ดาบสปาด้านะก็ยังมีบทบาทนะครับในกลุ่มลัทธิ The Order ด้วย ซึ่งหลังจากที่พวกดันเต้นั้นได้รู้เรื่องเนื้อหางานที่จะต้องไปสืบเกี่ยวกับพวกลัทธิคลั่งสปาด้าทริสเองนะครับก็ได้มุ่งหน้าไปก่อน โดยพกดาบสปาด้าไปด้วย เมื่อทริสนั้นได้ลักลอบเข้าไปในลัทธิโดยใช้ดาบปีศาจนั้นเป็นของซื้อใจหัวหน้าลัทธิอย่างแซงทัส ภายหลังนั่นเองครับจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงได้เห็นแซงทัสใช้ดาบสปาด้า nero รวมไปถึงคิริเอะในการเป็นแกนกลางของพลังงานหุ่นปั้นเดอะเซเวียแต่หลังจากที่ nero นั้นสามารถเอาชนะแซงทัสไปได้แล้วเขานั้นก็นำดาบสปาด้ากลับคืนมาสู่ดันเต้ นั่นเลยทำให้เราเห็นว่าดาบสปาด้าเองก็ยังมีอยู่จนถึงภาคที่ 5 และยังคงถูกใช้โดยตัวของทริสตามที่ดันเต้นั้นได้มอบให้กับเธอไว้นั่นเองครับ มาถึงดาบเล่มที่ 2 กันแล้วนะนั่นก็คือดาบลิเบเรียน อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าดาบเล่มนี้นั้นเป็นดาบประจำตัวของพี่ดันเต้ รูปร่างของดาบนั้นจะมีลักษณะคล้ายกับดาบสองคมแนวตะวันตก หรือที่ใครหลายๆคนนั้นมักจะคุ้นหน้าคุ้นตาจากโปสเตอร์เกมน่ะนะ เหมือนกับดาบของ Forge Age นั่นแหละครับ แต่ที่ด้ามจับนั้นจะมีหัวกะโหลกประดับอยู่ ส่วนปลายของดาบจะมีรอยเว้าหยักเล็ก ๆ อยู่ด้วยครับ ดาบลิเบเรียนนั้นนะครับปรากฏตัวครั้งแรกออกมาในภาคที่ 2 แต่ถ้านับตามไทม์ไลน์แล้วเนี่ยตัวดาบนี้จะปรากฏตัวครั้งแรกออกมาในภาคที่ 3 ครับซึ่งเป็นอาวุธประจำตัวของดันเต้เลย โดยตั้งแต่ดันเต้นั้นได้รับดาบลิเบเรียนมาจากพ่อของเขา ดาบนี้ก็ยังคงอยู่ในสภาพที่ถูกปิดผนึกอยู่จนกระทั่งตัวของดันเต้นั้นได้เข้าต่อสู้กับ vergil บนหอคอยเทเมนิกรู ในตอนที่ vergil นั้นนะครับได้ใช้ดาบลิเบเรียนแทงใส่ตัวของดันเต้ มันก็ทำให้ดาบลิเบเรียนนั่นเองครับได้อาบเลือดของเจ้าของเป็นครั้งแรก ซึ่งมันนั้นก็ทำให้ดาบลิเบเรียนนั้นได้ตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ โดยสังเกตนะครับว่าที่บริเวณหัวกะโหลกที่ประดับอยู่ที่ด้ามของดาบนี้ เวลาที่ดาบปลดผนึกออกมาแล้วตรงหัวกะโหลกนั้นจะอ้าปากออกมาครับ และหลังจากที่ดาบลิเบเรียนนั้นได้รับพลังที่สมบูรณ์มาแล้ว มันก็ทำให้พลังของดันเต้นั้นเพิ่มมากขึ้น รวมถึงตัวดาบเองก็มีความแข็งแรงทนทาน แหลมคมสมกับการเป็นอาวุธของปีศาจเลยนะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นดันเต้นั้นใช้ดาบเล่มนี้เป็นดาบเล่มโปรดของเขานะครับมาตลอดทุกภาคยกเว้นในภาคที่ 1 เท่านั้นที่เขานั้นได้ใช้ดาบฟอร์จเอทเป็นดาบหลักแทน จนกระทั่งมาถึงในภาคที่ 5 ตัวของดันเต้นั้นได้รับภารกิจเข้าต่อกรกับยูริเซน ว่าที่ราชาปีศาจคนใหม่ที่กำลังก่อความวุ่นวายบนโลกมนุษย์ นั่นเลยทำให้ทีมของดันเต้ได้เดินทางมาถึงเมืองเรดเกรฟเพื่อทำการกำราบตัวของยูริเซนลง แต่ว่าดันเต้เนี่ยก็ดันประเมินพลังของยูริเซนต่ำไปครับเพราะนอกจากที่จะสู้ไม่ได้เลยสักนิด ในตอนท้ายของการต่อสู้ยกแรกดาบริเบเรียนก็ได้แตกลงด้วยการโจมตีของยูริเซนจนตัวดาบเนี่ยเหลือเพียงแค่ด้ามเลยล่ะ โดยหลังจากที่ผ่านมา 1 เดือนแล้วนะครับวีนั้นก็กลับมาพบดันเต้และปลุกให้เขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับการมอบดาบสปาด้าให้กับดันเต้อีกด้วย ซึ่งในตอนแรกตัวของดันเต้นั้นตั้งใจมุ่งหน้าจะไปต่อสู้กับยูริเซนอีกครั้งด้วยดาบสปาด้าแต่ในระหว่างทางเขาก็ได้เจอเข้ากับบ้านเก่าของตัวเองในสมัยเด็ก และนั่นมันก็ทำให้ดันเต้นั้นได้รับรู้เรื่องราวที่ vergil นั้นได้แบ่งร่างของตัวเองออกเป็นยูริเซนและวีด้วยดาบยามาโตะและกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวของดันเต้ได้สะกิดใจขึ้นมาว่า บางทีแล้วเนี่ยดาบของเขาอาจจะมีพลังบางอย่างแฝงอยู่ก็เป็นไปได้ ซึ่งตรงนี้นั่นเองนะครับก็ทำให้เรารู้ว่าแท้จริงแล้วดาบริเบเรียนนั้นมีความสามารถในการหลอมรวมด้านมนุษย์และปีศาจเข้าด้วยกันนั่นจึงทำให้ตัวของดันเต้ดาบริเบเรียนและดาบสปาด้าหลอมรวมกันครับจนทำให้ดันเต้นั้นได้รับพลังในร่างใหม่ที่มีชื่อว่าซินเดวิลทริกเกอร์มาในที่สุดพร้อมกับอาวุธดาบแบบใหม่แกะกล่องนะครับที่เพิ่งแงะออกมากันสดๆระหว่างการต่อสู้กับยูริเซนที่มีชื่อว่า Devil Sword ดันเต้นั่นเองครับบอกเลยนะว่าเจ้าดาบเล่มนี้เนี่ยเป็นดาบที่ค่อนข้างเท่มากๆเพราะมันนั้นเนี่ยจะมีอยู่2โหมดด้วยกันครับคือโหมดปิดก็จะเป็นดาบ2คมธรรมดาและเหมือนมีเปลือกแกนกลางอยู่ที่กลางดาบใบนั้นและโหมดเปิดครับที่ดาบนั้นจะแยกออกมาเป็น2ฝั่งเผยให้เห็นแกนกลางที่แท้จริงซึ่งจะมีพลังของปีศาจสถิตอยู่ในนั้นนั่นจึงทำให้ตัวของดันเต้นั้นสามารถใช้พลังของเขาที่หลอมรวมตัวตนทั้งสองด้านของดันเต้ทั้งมนุษย์และปีศาจจนกลายเป็นพลังใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมและสามารถเอาชนะยูริเซนรวมไปถึงสามารถปะทะกับ vergil พี่ชายของเขาได้อย่างสูสีอีกด้วยครับ และมาถึงดาบเล่มสุดท้ายของสปาร์ดาที่เรียกได้ว่าแปลกแล้วก็เท่ที่สุดในเหล่าบรรดาดาบปีศาจทั้งหมดแล้วล่ะครับนั่นก็คือดาบยามาโตะนั่นเองโดยที่บอกว่ามันแปลกเนี่ยก็เป็นเพราะว่าดาบเล่มอื่นๆในซีรีส์ดาบปีศาจของสปาร์ดานั้นจะมีลักษณะไปทางตะวันตกทั้งหมดแต่ดาบของยามาโตะนั้นกลายเป็นดาบเล่มเดียวที่มีลักษณะเหมือนกับดาบคาตานะของญี่ปุ่นครับมันเลยทำให้ดูแปลกตาอยู่พอสมควรแต่มันก็อาจจะเหมาะสมกับ character ของ vergil ก็ได้แต่พอไปอยู่ในมือของคนใช้อย่าง vergil แล้วเนี่ยมันก็กลับกลายเป็นคนสุดเท่สุด cool ไปซะแล้วอะนะโดยตัวดาบนี้เนี่ยจะมีเจ้าของคนปัจจุบันก็คือ vergil พี่ชายฝาแฝดของดันเต้ครับโดยที่เขานั้นสามารถใช้พลังของดาบนี้ได้ตั้งแต่เด็กกันเลยล่ะซึ่งมันเกิดเหตุการณ์จากที่ตัวของเขานั้นถูกปีศาจรุมทำร้ายจนปางตายในวัยเด็กและในวินาทีที่ vergil กำลังตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤตชนิดที่เรียกได้ว่าแทบจะเอาชีวิตไม่รอดดาบยามาโตะเองก็ได้ตอบสนองต่อตัวของ vergil และทำให้ vergil นั้นสามารถใช้พลังของดาบยามาโตะได้ในตอนนั้นนั่นเองครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวของ vergil ก็ได้ตั้งมั่นว่าตัวของเขานั้นจะแสวงหาพลังที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อที่ตัวของเขานั้นจะได้แข็งแกร่งขึ้นและไม่สูญเสียอะไรต่อไปอีกโดยตัวของ vergil นั้นก็ได้ใช้พลังของดาบยามาโตะเรื่อยมาจนกระทั่งเขานั้นได้ให้กำเนิดลูกคนหนึ่งขึ้นมาครับซึ่งตัวของ vergil เองเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องเลยนะว่าตัวเองเนี่ยมีลูกไปซะแล้วภายหลังนะครับเด็กคนนั้นก็คือ nero และไอเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยก็ยังสามารถใช้พลังของดาบยามาโตะได้อีกด้วย ดาบยามาโตะนั้นปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในภาคที่ 3 ครับ ซึ่งก็ตามที่พวกเราเห็นแหละว่า vergil นั้นได้ใช้ดาบนี้เป็นอาวุธหลักของเขา ว่ากันว่าดาบยามาโตะเนี่ยมีความแข็งแกร่งแล้วก็คมมากๆ จนสามารถตัดอะไรก็ได้แม้กระทั่งมิติได้ด้วยซ้ำซึ่งความแข็งแกร่งของมันก็สามารถเอาชนะน้องชายฝาแฝดอย่างดันเต้ไปในการต่อสู้ยกแรกได้อย่างไม่ยากเย็น ก่อนที่เรานั้นจะได้เห็นว่าตัวดาบยามาโตะนั้นมีความสามารถเป็นเหมือนกุญแจเปิดโลกประตูปีศาจเพราะตัวของ vergil นั้นก็ได้ใช้มันในการปลดผนึกประตูมิติ เพื่อที่เขานั้นจะได้ไปครอบครองพลังของฟอร์จเอ็ดนั่นเอง แต่ในท้ายที่สุดแล้ว vergil ก็ได้พ่ายแพ้ให้กับดันเต้และล่วงหล่นลงสู่ส่วนลึกของโลกปีศาจรวมไปถึงได้เผชิญหน้ากับมุนดัสอดีตราชาปีศาจที่ถูกผนึกเอาไว้ ซึ่งตัวของ vergil ก็ได้เลือกที่จะต่อสู้กับมุนดัสแต่เพราะดาบยามาโตะนั้นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของสปาร์ด้ามันเลยมีพลังไม่มากพอครับมันจึงทำให้ vergil นั้นพ่ายแพ้ลง รวมไปถึงดาบยามาโตะเองก็ถูกทำลายและหายสาบสูญไปอีกด้วย แต่หลังจากนั้นดาบยามาโตะก็ได้ถูกค้นพบอีกครั้งหนึ่งโดยกลุ่มลัทธิเดอะออเดอร์และได้นำมันนั้นมาซ่อมแซมรักษาเพื่อให้ใช้ปลดผนึกประตูมิติที่เมืองฟอร์จูน่านั่นเอง ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยด้วยพลังของ nero ที่เป็นสายเลือดโดยตรงของ vergil ก็ได้ไปปลุกพลังของดาบยามาโตะมาอีกครั้งและกลับมาสมบูรณ์ในที่สุด ถึงแม้ว่าภายหลังนั่นเองดาบยามาโตะนั้นจะถูกใช้ในการปลดผนึกประตูได้สำเร็จ แต่พี่ดันเต้เนี่ยก็ไปตามเก็บมาได้อีกครั้งครับ โดยมีจุดสังเกตนิดนึงอีกนะว่า โดยปกติแล้วตัวของ vergil นั้นจะมีท่าการโจมตีเท่ๆอย่าง The Judgment Cut เป็นการฟันคลื่นดาบโจมตีออกไปรัวๆนะ ซึ่งในภาคที่ 4 หลังจากที่ดันเต้ได้นำดาบยามาโตะมาแล้ว เขานั้นก็พยายามจะลอกเลียนแบบการใช้ท่าฟันนี้ในการทำลายประตูมิติลง แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่ได้เหมือนกับ Judgment Cut ซะทีเดียวนะ เพราะมันนั้นไม่ค่อยแม่นยำและค่อนข้างจะเบากว่าท่าดั้งเดิมครับ ซึ่งหลังจากที่จัดการกับลัทธิ The Order ลงแล้ว ดันเต้ก็มามอบดาบยามาโตะนั้นให้ nero เอาไว้ใช้ เพราะเขารู้ว่า nero นั้นเป็นลูกชายของ vergil เพราะฉะนั้น nero เองก็มีสิทธิ์ในการครอบครองดาบเล่มนี้ต่อจากพ่อของเขาโดยชอบธรรมครับ
What you do from here is your call.
แต่แล้วเนี่ยดาบยามาโตะนั้นก็ได้กลับไปอยู่ในมือของ vergil อีกครั้งเพราะหลังจากที่ vergil นั้นหลุดออกมาจากการควบคุมของมุนดัสได้ ตัวของ vergil ก็ได้ตามรอยพลังของดาบยามาโตะมาเรื่อยๆ จนได้พบกับ nero ที่เมืองฟอร์จูน่าก่อนที่ตัวของ vergil นั้นจะได้ช่วงชิง Devil Bringer ของ nero ที่เก็บดาบยามาโตะเอาไว้และจากไปครับ ซึ่งภายหลัง vergil ก็ได้ใช้ดาบของเขาแทงที่ตัวเองทำให้เรานั้นเห็นว่าดาบยามาโตะนั้นมีอีกหนึ่งพลังที่แฝงเอาไว้นั่นก็คือการแบ่งแยกด้านปีศาจและด้านมนุษย์ออกจากกัน ซึ่งเป็นพลังที่ตรงข้ามกับดาบลิเบเรียนของดันเต้นั่นเองครับ
Eventually, the man became a true devil.
เมื่อร่างของ vergil ได้แบ่งออกไป 2 ส่วนแล้ว ด้านปีศาจอย่างยูริเซนก็ได้นำดาบยามาโตะไปใช้ในการเปิดประตูสู่โลกปีศาจเพื่อทำให้ต้นคลิปฟรอสนะครับเติบโตในโลกมนุษย์ เพื่อใช้เลือดเนื้อของมนุษย์ในการทำเป็นผลไม้ปีศาจออกมา ซึ่งตัวของดาบยามาโตะในการครอบครองของยูริเซนนั้นก็มีลักษณะเป็นผนึกคริสตัลสีแดงที่ลอยอยู่ข้างๆตัวของยูริเซนนั่นเอง ภายหลังจากที่ดันเต้นั้นสามารถเอาชนะยูริเซนไปได้ตัวของยูริเซนและวีก็ได้กลับมารวมกันอีกครั้ง และก็ได้ให้กำเนิด vergil เวอร์ชันอัปเกรดที่น่าจะได้รับพลังของผลไม้ปีศาจมาด้วยนั่นเอง ซึ่งมันก็ทำให้พลังของ vergil นั้นแข็งแกร่งขึ้นมาก จนเขานั้นสามารถใช้พลังในร่างของ Sin Devil Trigger ได้เลย โดยถ้าสังเกตดีๆแล้วเนี่ยตัวดาบยามาโตะก็เป็นดาบที่โหดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับไม่เหมือนกับดาบอื่นๆที่ต้องมีการปลดล็อกพลังออกมาก่อนถึงจะเทพกว่าได้ แต่ถ้าเทียบเรื่องราวความเท่กันแล้วก็ยังไงดาบยามาโตะที่สามารถผ่านมิติได้เนี่ยก็ยังคงครองความนิยมอันดับหนึ่งในใจของใครหลายๆคนอย่างแน่นอนครับ เอาละครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของดาบปีศาจทั้ง 3 เล่มแห่งสปาร์ดาขุนพลปีศาจผู้เป็นวีรบุรุษกอบกู้โลกแห่งจักรวาล Devil May Cry กันแล้วนะ ถ้านับกันจริงๆแล้วเนี่ยดาบทั้ง 3 เล่มนี้ถือเป็นอาวุธปีศาจหรือในเกมเรียกว่า Devil Arm นะ เพียงแต่พลังของมันนะค่อนข้างจะเวอร์กว่าชาวบ้านหน่อยครับพอได้รับพลังมาจากตัวของสปาร์ดานักรบผู้เป็นตำนานนั่นเอง ซึ่งท้ายที่สุดแล้วตัวเกมนะครับก็จะได้เลือกหยิบดาบต่างๆ มาเป็น key หลักในการนำเสนอและดำเนินเรื่องราวของดันเต้และ vergil ไปได้อย่างน่าติดตาม อีกทั้งยังเข้ากับ character ของผู้ครอบครองได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ซึ่งถ้าใครนั้นอยากรู้เรื่องราวข้อมูลเกี่ยวกับดันเต้หรือ vergil เพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ช่อง Anidex Play เลยนะครับ พวกเรานั้นได้ทำคลิปของทั้งสองคนนี้เอาไว้เรียบร้อยแล้ว เอาละครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปนั้น ทางทีมของ Anidex Play อยากจะถามเพื่อนๆกันหน่อยนะครับว่าถ้าเพื่อนๆนั้นเลือกดาบของสปาร์ด้าได้สักหนึ่งเล่มเนี่ยเพื่อนๆนั้นจะเลือกดาบไหนมาครอบครอง ระหว่างดาบฟอร์จเอดดาบลิบิเลียนหรือดาบยามาโตะยังไงเนี่ยเพื่อนๆนั้นก็สามารถบอกดาบที่เพื่อนๆชอบกันมาไว้ได้เลยนะรับรองว่าเดี๋ยวเรานั้นจะเข้าไปอ่านกันครับส่วนตัวแล้วเนี่ยผมค่อนข้างชอบดาบยามาโตะกันพอสมควรเลยนะครับมันเท่ดีนะเอาละครับยังไงวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาของพวกเราลงแล้วถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนส่วนไหนเนี่ยที่ผิดพลาดเพื่อนๆนั้นก็สามารถเพิ่มเติมข้อมูลใส่แท็กเวลานะครับเพื่อ educate ทางเรากันได้เลยนะทางเรายินดีแล้วก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับยังไงเนี่ยคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับสกู๊ปอนิเมะหรือเกมเรื่องอะไรก็ขอให้เพื่อนๆนั้นฝากติดตามรับฟังรับชมกันไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้พวกเรานั้นก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
I had a feeling you'd say that. How many times have we fought?